อายุเพียง ยี่สิบห้า ปี พร้อมเป็นแม่คนแล้ว ชีวิตอังกฤษ แพทริเซีย กู๊ด จับมือโน้ตวิเศษ ฝ่าดราม่ารักซ้อน ห่วงหนักไม่ให้เล่นเลิฟซีนแพทริเซียขอกลับสู่ความเป็นส่วนตัวไม่โพสต์อวดหวานโน้ตวิเศษตามกระแสลั่นยังหวานปกติ สาม ปีที่คบอีกฝ่ายเปลี่ยนตนให้เป็นคนที่ดี ชมโน้ตเอาตนอยู่จริงๆ ห่วงเล่นเลิฟซีน คือจริงๆแล้วไม่ได้ลงรูปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าใครติดตามจริงๆ ก็จะเห็นว่ามีลงสตอรี่บางเวลาไปทานข้าวหรือทำกิจกรรม แต่เราไม่ได้ลงตั้งแต่แรกเลยงงนิดนึงว่าทำไมอยู่ๆเป็นกระแสขึ้นมาแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรกับมัน ใช้ชีวิตปกติต่อไป ถามว่าแฮปปี้ดีไหม ปกติค่ะ ช่วงนี้ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ค่อนข้างหนัก แต่ก็ได้เจอกันเรื่อยๆ วันไหนหยุดพร้อมกันก็เจอกัน ถามว่าตกใจไหม เอาจริงๆ งงมากกว่า ไม่ได้ตกใจ เพราะรู้สึกว่ามันก็คือข่าวอยู่ในวงการ มันก็ต้องมีข่าวโน่นนี่นั่นเรื่อยๆ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ได้ตกใจอะไร แต่ก็ว่าเอ๊ะทำไม หรือว่าคนอยากเห็นรูปคู่ของเราหรือเปล่าตอนมีข่าวออกมาก็ได้คุยกับพี่โน้ตเห็นพร้อมๆกันเลย เพื่อนๆพี่ๆที่รู้จักก็ส่งมาถามว่าอะไรยังไง เราก็บอกไปว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่ไม่ได้รู้สึกถึงการต้องลง หรือโพสต์รูปคู่กันอะไรขนาดนั้น ถามว่าต้องจัดสักรูปไหม เป็นแบบนี้แหละค่ะสบายใจ ถ้าอยากลงก็ค่อยลงสามปีที่คบโน้ตเปลี่ยนตัวเองไปเลย ชมฝ่ายชายเอาอยู่ เป็นคนที่ดีขึ้น ห่วงเล่นเลิฟซีน โอเคค่ะ เรารู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปเลย เมื่อก่อนคิดว่าตัวเองเด็กงองแงง แต่ตอนนี้เหมือนโตขึ้นมากๆ อาจจะเป็นเพราะงานด้วย อาจเป็นเพราะพี่เขาด้วยเลยค่ะ เขาจะเป็น feel เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น แล้วก็เหมือนเอาเราอยู่มั้ง หัวเราะ ไม่รู้จะพูดยังไง คือเขาคุมและสอนเราได้ แล้วทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นได้ เลิฟซีนเขาก็หวง เขาจะไม่ค่อยชอบอยู่แล้วแหละ เพราะปกติใครจะไปชอบให้แฟนตัวเองต้องมาเล่นเลิฟซีนกับคนอื่น แต่เขาก็เข้าใจในส่วนของงาน แค่ไม่ดูหัวเราะ ออร่าเจ้าสาวจับ สำหรับนางเอกสาวสวยแพทริเซีย กู๊ด ตอนนี้ก็เริ่มดูสถานที่กันบ้างแล้ว และฤกษ์แต่งงานวันไหนยังไม่ลงตัว เพราะงานยุ่งด้วยกันทั้งคู่ด้วย ประมาณปีหน้าอาจจะช่วงสิ้นปี ประทับใจในครอบครัวเขา ตัวเขาก็ดูแลดีมาก หนูแฮปปี้ที่มีวันนี้ พี่เขาก็มุมน่ารักน่ารักเยอะมาก มีโมเมนต์แบ๊วๆ หนูอยากเป็นคุณแม่ก่อนอายุ สามสิบ ปี